ค่ะวันนี้นะคะก็ยินดีมากๆนะคะที่จะมาช่วยนะคะมาช่วยในจุดต่างๆที่ทำได้ในการฟื้นฟูนะคะฟื้นฟูสภาพจิตใจแล้วก็รวมไปถึงการดูแลสุขภาพร่างกายของพี่ๆน้องๆชาวใต้ทุกท่านด้วยนะคะก็คือถ้าวิวมีโอกาสวิวอยากลงไปช่วยที่พื้นที่นั้นจริงๆแต่ว่าในตอนนี้สิ่งที่ทำได้นะคะก็คือการที่มารวบรวม ข้าวของต่างๆนะคะเพื่อจะส่งไปถึงมือให้เร็วที่สุดนะคะแล้วส่วนตัววิวเองเนี่ยก็พยายามทำเต็มที่ในทุกช่องทางที่วิวทำได้ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคสมทบทุนนะคะหรือว่าการที่วิวขายอาหารเบอร์เกอร์ของวิวแล้ววิวก็ส่งรายได้เนี่ยค่ะไปสมทบทุนช่วยเหลือด้วยเหมือนกันค่ะพี่วิวคือวิวขายเบอร์เกอร์อยู่ใช่ไหมคะชื่อร้าน Bun and Bowl แล้ววิวก็ไปออกบูธอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ตอนนี้มีทั้งหมด4วันวิวก็เอารายได้ทั้งหมดเนี่ยค่ะให้พี่น้องชาวใต้หมดเลยค่ะเป็นความคิดวิวกับพี่แม็กพี่แม็กคิดขึ้นมาว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำพอจะทำได้ในช่วงนี้อย่างเร็วที่สุดแล้วก็รู้สึกว่า ก็เงินในจำนวนนี้เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นการบริจาคเป็นการสมทบทุนให้เลยดีกว่าค่ะใช่ก็ขอบคุณทุกๆคนที่รู้วิวรู้เลยอะว่าทุกคนอะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมากๆในสถานการณ์ที่แบบ เดือดร้อนในตอนนี้นะคะแล้วก็เหมือนใครอยากช่วยอะไรได้ก็ช่วยที่สุดไม่ว่าจะมากจะน้อยอะค่ะแต่ว่าใจทุกคนคือมาเต็มๆแบบส่งให้ไปทางใต้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นข้าวของในวันนี้ก็เป็นเงินบริจาคทั้งหมดที่สมทบทุนกันเข้ามาก็ขอบคุณทุกคนมากแล้ววิวอยากเป็นกำลังใจให้จริงๆให้ทุกคนแบบสู้ๆแล้วก็อดทนนะคะเดี๋ยวจะผ่านพ้นมันไปด้วยกันแน่นอนนะคะก็มันยังต้องฟื้นฟูอีกยาวนานเลยมากๆเลยก็ใครที่ช่วยได้ก็ช่วยกันนะคะวิวก็ ทำทุกอย่างแล้ววิวก็เป็นกระบอกเสียงเป็นต่างๆสื่อสารแล้วก็รวมถึงสมทบทุนด้วยยังไงก็ อยากให้มันดีขึ้นโดยไวที่สุดค่ะใช่ก็วิวอะค่ะวิวได้แชร์แล้ววิวได้แชร์ไปด้วยแล้ววันสร้างสุขนะคะสามารถสมทบทุนได้จะมีคอยช่วยเหลือตลอดก็คอยติดตามช่องวัน31ไว้นะคะสามารถ บริจาคได้ทางวันสร้างสุขนะคะ